สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2564 นะครับ มาดูเรื่องของการลงทะเบียนแข่งพรีเมียร์ลีกกันนะครับ มีชื่อของมาลองซา กับรอสบาร์คลีย์ลงแข่งในซีซั่นนี้ด้วย เดี๋ยวมารอฟังเหตุผลกันได้ รวมไปถึงโรเมลูลูกากูนะครับ ตอนแรกมีข่าวว่าเจ็บนิดๆ แต่ล่าสุดนะครับ กลับมาซ้อมตามปกติ แล้วก็ดูท่าทีไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มีโอกาสสูงมากที่จะลงสนามเจอกับแอสตันวิลล่าในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจาก JIB Computer ก่อนเลยนะครับ ก็โอ้โห ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ไปสั่งซื้อกันได้ ยิ่งถ้าเป็นในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย สั่งครบ 3,000 บาทขึ้นไป ส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะครับช็อปสะดวกปลอดภัย สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บที่ jib.co.th การันตีคุณภาพเพราะว่า Peter Boat ใช้อุปกรณ์ของ JIB เพียบนะฮะ อีกสปอนเซอร์ของผมครับนี่เลยครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่า แนะนำให้ใช้กระเบนเหน็บเลยนะครับ จากห้างจำกัดห้างขายยาจอมทองนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด รวมไปถึงนี่เลยครับ สมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้ ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะไปจัดกันได้เลยนะครับ เป็นสปอนเซอร์อยู่กับช่องของ Peter Boat มาเป็นปีแล้วนะครับ ไปอุดหนุนกันได้การันตีคุณภาพทั้ง2สปอนเซอร์เลยนะครับ โอเค มาดูข่าวสารกันดีกว่านะครับ เรื่องที่น่าสนใจสุดก็คือการลงทะเบียนนักเตะแข่งพรีเมียร์ลีกนะครับ เชลซีใส่เต็มโควต้านะครับสำหรับรายชื่อที่ใส่เข้ามานะครับ ก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนเนี่ย เชลซีส่งนักเตะที่อยู่ในโควต้า non homegrown หรือว่านักเตะต่างชาติที่ไม่ได้โควต้าท้องถิ่นเนี่ย15 คน โควต้า homegrown แท้ๆนะครับ ก็คือคนที่ ฝึกอย่างน้อย 3 ปีก่อนอายุครบ 21 กับสโมสรอีก 10 คนนะครับ แล้วก็มีส่ง U21 ไปอีก 2 คนด้วยก็คือคาร์ลัมฮัสสันโอดอยนะครับ ปีกของเรา แล้วก็มีลูคัสเบิร์กสตอม ประตูมือ 4 นะครับ คนนี้เป็นดาวรุ่ง จริงๆ พวกแก๊งอายุต่ำกว่า 21 ปีเนี่ย จะไม่ส่งรายชื่อก็ได้นะครับ แต่เชลซีใส่ไว้ก่อนนะครับ จะไม่ส่งก็ได้เพราะอะไร เพราะตามกฎของพรีเมียร์ลีกนะครับ คือใครที่อายุต่ำกว่า 21 ปี ลงทะเบียน ไม่ต้องก็ได้ ลงแข่งได้ตลอดเวลา ถ้าอายุต่ำกว่า 21 คุณจับลงเล่นได้ตลอดเวลา อย่างเช่น เอ็มบูยัมบ้านะครับ กองหลังดาวรุ่งเจ้าของฉายานิวฟานไดอายุ 19 ไม่ได้ถูกส่งชื่อลงทะเบียนพรีเมียร์ลีก แต่ถามว่าถ้าเกิดกองหลังเจ็บหลายคนขึ้นมา ดันมาเล่นได้ไหม ดันได้ เพราะอายุต่ำกว่า 21 ปีนะครับ ทีนี้ครับ จุดที่น่าสนใจของการลงทะเบียนครั้งนี้ มีนักเตะหลายคนเซอร์ไพรส์นะครับ อย่างเช่นรูเบน ลอฟตัสชีกอยู่ต่อชัวร์ 100% แล้วนะครับ นี่ครับใส่เสื้อเบอร์ 12 นะครับ พี่ชีกของเราก็ตอนแรกมีข่าวจะย้ายแต่สุดท้ายไม่ได้ย้ายนะครับรอสบาร์คลีย์ครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ โอ้โห ผมว่า เข้าใกล้คำว่าย้ายมากกว่าลอฟตัสชีอีกนะ เพราะบาร์คลีย์นี่มีข่าวหลายทีมมากเวสต์แฮมสนใจเบิร์นลี่สนใจโอ้เต็มไปหมด สุดท้ายอยู่ต่อนะครับ ใส่เสื้อเบอร์ 18 นั่นหมายความว่าถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาบาร์คลีย์ลงสนามให้เชลซีได้นะครับในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ อีกคนหนึ่งครับเบอร์ 31 ครับมาลองซากองหลังดาวรุ่งของเราช่วงปรีซีซั่นนี่ได้โอกาสลงเล่นไปเหมือนกันนะครับ จริงๆตอนปรีซีซั่นน่ะนัดแรกที่ปรีซีซั่นกับเชลซีเล่นพอใช้ได้นะครับ แต่ว่า 2 นัดถัดมาเล่นไม่ค่อยดีครับ ก็เลยหลุดจากสารระบบของทูเคิลไปพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน แต่อายุยังน้อยครับ ก็ให้เวลาปั้นกันได้ ตอนแรกนึกว่าจะปล่อยยืมตัวนะ แต่สุดท้ายอยู่กับทีมต่อนะครับ อันนี้คือรายชื่อหลักๆที่สื่อเขาเล่นว่าเซอร์ไพรส์ก็คือบาร์คลีย์กับมาลองซานะครับ จริงๆ อีกคนนึงก็เซอร์ไพรส์ครับลูอิสเบเกอร์ครับ ลูอิสเบเกอร์นี่เป็นเด็กปั้นสโมสรเลยนะครับ แล้วเขาก็ ตำแหน่งแรกที่เล่นนะครับ คือตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะเคยเป็นกองกลางตัวรุกมาก่อน เล่นไปเล่นมาขยับถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง และล่าสุดครับเมื่อปรีซีซั่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางสำหรับลูอิสเบเกอร์มีชื่อนะเว้ย ลงแข่งพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากรายชื่อที่ส่งไปใน25บวก2เนี่ย เราแบ่งสัดส่วนแบ่งเป็นตามตำแหน่งยังไงได้บ้าง ผมเคาะมาให้แบบนี้ครับ ผู้รักษาประตูเรามี 4 คน คือเอดูอาร์เมนดี้ เกป้า มาคัส เบตติเนลลี่ แล้วก็ลูคัสเบิร์กสตอมเป็นดาวรุ่งนะครับ ยืนเป็นมือ 4 เซนเตอร์ฮาล์ฟเราส่งไป 7 คนครับ ซิลวา คริสเซนเซน อัสเปริกวยตา รูดิเกอร์ ชาโลบา มาลองซา แล้วก็ลูอิสเบเกอร์ กองกลางมี 6 คนครับ กองเต้ จอร์จินโย โควาซิตนะครับ แล้วก็ซาอูล ยีเกส นักเตะใหม่ รวมไปถึงบาร์คลีย์กับโรเบน ลอฟตัสชีก วิงแบ็กซ้าย 2 วิงแบ็กขวา 2 อันนี้เราทราบชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวรุกหลังกองหน้ากับพวกเมาส์ ฮาแวร์ตซีเยก พูลิซิช กองหน้า แวร์เนอร์ ลูกากู นะครับ นี่คือสัดส่วนที่เชลซีส่งไปก็ถือว่าค่อนข้างแน่น แล้วก็ใช้โควต้า non homegrown ไม่เต็มด้วยนะครับ เพราะว่าปีนี้เราใส่ชื่อ homegrown เยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่คือรายชื่อที่ส่งไปนะครับ หลายคนก็สงสัยว่า บาร์คลีย์กับมาลองซาจะได้เล่นจริงหรือ ก็ถ้าให้วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ เอาบาร์คลีย์ก่อน ถ้ากองเต้ซาอูล จอร์จินโย โควาซิตไม่ได้มีใครเจ็บ 2-3 คนพร้อมกัน ผมว่าก็ค่อนข้างยากนะครับ แล้วเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเทียบลำดับแล้วเผลอๆรูเบน ลอฟตัสชีกจะได้โอกาสก่อนบาร์คลีย์ด้วย อาจจะเป็นชีกเบอร์ 5 แล้วก็บาร์คลีย์เบอร์ 6 แต่บาร์คลีย์กับชีกข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไร คือ 2 คนนี้ไม่ได้ยืนได้แค่กองกลางตรงเซนเตอร์มิดฟิลด์อย่างเดียวถูกไหมครับ เขาเล่นเป็นกลางรุกได้ทั้งคู่เหมือนกันทั้งบาร์คลีย์ทั้งลอฟตัสชีกก็รอดูครับ ถ้ากลาง 4 ตัว หรือว่าตัวรุกหลังกองหน้าข้างบน 4 ตัว ถ้าเกิดเจ็บพร้อมกันหลายคนขึ้นมา ก็มีโอกาสแต่เบื้องต้นผมว่าน้อยนะครับทั้งบาร์คลีย์ทั้งชีคเลยเบื้องต้นคิดว่าน้อยแต่เหลือมันก็ดีกว่าขาด ถูกไหมครับแล้วเดี๋ยวมกราคมเราค่อยมาว่ากันใหม่ส่วนมาลองซานะครับดูแล้วเป็นเซนเตอร์เบอร์6นะครับมาลองซาถามว่าจะมีโอกาสไหมผมว่าถ้าเป็นพวกบอลถ้วยไม่แน่ครับ คือถ้าเป็นบอลถ้วยลีกคัพพวกนี้ผมว่าไม่แน่เผื่อ rotation กองหลังครบเซตลักษณะแบบนี้ไม่แน่แต่ก็โอกาสคงไม่เยอะครับยิ่งเกมลีกเนี่ยคงเป็นตัวเลือกอันดับที่6ผมว่าค่อนข้างยากแต่เหตุผลเดียวกันครับใส่ลงทะเบียนไว้ก่อนไม่ได้เสียหายเผื่อขาดเผื่อเหลือมาลองซารอสบาร์คลีย์พวกนี้ลงช่วยทีมได้ในซีซั่นนี้นะครับเท่ากับว่ามีชื่อทั้ง2คน มาดูความเห็นของนีซ่าคินเซล่ากันบ้างดีกว่านะครับนักข่าวจาก go.com tier 1นะครับเขาก็แสดงความเห็นแบบนี้นะครับเขาบอกว่าการที่ มีชื่อแบบนี้จริงๆมันก็ไม่แย่เลยครับบาร์คลีย์เป็นตัวเลือกอันดับที่6นะแล้วก็มาลองซาเป็นตัวเลือกใน7เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับไม่ได้แย่เลยแต่เอาจริงๆเนี่ยในความเห็นของนิซ่าคินเซล่าเขาบอกว่าลึกๆแล้วทั้งคู่น่าจะอยากยืมตัวมากกว่า นะครับอยากลงเล่นมากกว่า ส่วนบาร์คลีย์ก็มอบเบอร์8ให้โควาซิชแล้วก็เปลี่ยนไปใส่เบอร์18แทนนะครับก็เอาเป็นว่าตามนั้นครับ อยู่ต่อเราก็พร้อมเชียร์พร้อมให้กำลังใจก็ขอให้บาร์คลีย์ปรับปรุงเรื่องพฤติกรรมนอกสนามแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนปล่อยยืมตัวพวกนี้โอ้โหไปก่อเรื่องนอกสนามเยอะนะครับขอให้กลับมาให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตจะว่ายังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กันอีกทีแต่ที่แน่ๆ ใครก็ตามที่ถูกลงทะเบียนใส่ชื่อพรีเมียร์ลีกของเชลซีซีซั่นนี้เราเชียร์และเราก็ให้การสนับสนุนทุกคนนะครับ จากเรื่องของรายชื่อพรีเมียร์ลีกผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ภาพการฝึกซ้อมหน่อยดีกว่านี่ครับพวกแก๊งไปเล่นทีมชาตินี่ก็กลับมากันเรียบร้อยนะครับลูกากูครับนี่ครับซ้อมปกติดีครับลูกากูกับซีเยกนะครับ เกป้ากับโควาซิตเบนชิลเวล ริสเจมลูอิสเบเกอร์นะครับหันหลังอยู่คนนี้ครับแล้วก็บาร์คลีย์นี่ครับโควาซิตพี่เดฟนะครับ ซาอูลยีเกสกับมาโกสอลอนโซนะครับนี่ครับพี่โซของเราพี่เดฟของเราแล้วก็เตียโกซิวาอันนี้ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติเดี๋ยวต้องมารอ confirm น่าจะประกาศวันนี้นะครับว่าจะโดนฟีฟ่าแบน5วันหรือเปล่านะครับถ้าโดนก็พลาด2นัดคือเกมเจอวิลล่ากับเกมเจอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก2นัดนะครับถ้าเกิดพลาดลงสนาม เดี๋ยวน่าจะ confirm วันนี้ว่าโดนหรือไม่โดนสิ่งที่น่าสนใจจากภาพการฝึกซ้อมครั้งนี้คืออะไรคือลูกากูครับเพราะลูกากูตอนที่จบทีมชาติใหม่ๆให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวขอไปดูอาการตึงๆเจ็บเล็กๆที่กล้ามเนื้อต้นขาหน่อยรู้สึกมาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งตามหลักถ้าไม่มีแนวโน้มว่าจะลงเล่นได้เนี่ยมันก็คงไม่ซ้อมจริงจังขนาดนี้ไหมครับดูภาพดิครับโอ้โห สุดตัวอยู่เหมือนกันนี่เดินมากับซีเยกอย่างชิลนะครับลูกากูเห็นปะซ้อมได้ตามปกตินะครับคือเราก็ไม่รู้นะว่า 100% หรือยังแต่ถ้าให้วิเคราะห์เบื้องต้นจากภาพเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับการลงสนามช่วยทีมเจอกับแอสตันวิลล่าในเกมลีกสัปดาห์นี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ถ้าอยากชัวร์สุด confirm สุดเดี๋ยววันนี้โทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์แถลงข่าวน่าจะ confirm 100% ว่าลงได้หรือไม่ได้เช่นเดียวกับเตียโกซิลวาด้วยแต่ที่เหลือก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยก็น่าจะพลาดเกมนี้นะแต่ว่าคริสเตียนพูลิซิชเห็นสตาฟเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องเดินทางกลับมาเช็คร่างกายอย่างละเอียดที่เชลซีก่อนซึ่งก็เหมือนกันครับพวกนี้พูลิซิชเดี๋ยวทูเคิลคงบอกอีกทีหนึ่งว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อนะครับเกี่ยวกับลูกากูครับปีเตอร์เช็คนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้นอกเหนือจะเป็นผู้บริหารแล้วล่าสุดเป็นคอลัมนิสต์ด้วยครับไปเขียนคอลัมน์ลงในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับแล้วก็เขาพูดถึงเรื่อง pre-season ยาวนะครับก็บอกว่า pre-season สำคัญนะครับต่อตัวนักเตะอะไรพวกนี้แต่จุดที่น่าสนใจสุดคือการพูดถึงลูกากู ปีเตอร์เช็คบอกว่า ผมเนี่ยยินดีต้อนรับลูกากูกลับบ้านเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของผมด้วยนะตอนที่ย้ายมาเชลซีครั้งแรกเมื่อ10 ปีที่แล้วเป็นเด็กที่มีศักยภาพเล่นลีกอาชีพตั้งแต่อายุ16ในเบลเยียมแต่ว่าตอนย้ายมาเชลซีหนแรกเนี่ยเรายังมีดร็อกบาร์ที่ top form อยู่ รวมไปถึงวิธีการเล่นของลูกากูที่เบลเยียมต้องปรับตัวตอนอยู่เบลเยียมเขาเน้นวิ่งใช้พละกำลังความแข็งแกร่งแล้วก็ยิงแต่ระบบของเชลซีในตอนนั้นเนี่ยใช้แท็กติกกองหน้าเบอร์ 9 ที่แตกต่างกันออกไป ลูกากูต้องการเวลาปรับตัวและสุดท้ายเส้นทางอาชีพของเขาก็แตกต่างออกไปเช่นกันเขาประสบความสำเร็จกับทุกทีมหลังจากนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมามีพัฒนาการดีขึ้นมากเขาพูดอยู่เสมอว่าต้องการปรับปรุงการเล่นของตัวเองและตอนนี้ลูกากูทำได้สำเร็จเราต้องให้เครดิตเขาเราดีใจที่เขากลับบ้านและเขาก็ทราบดีว่าตัวเองยังมีธุระที่ทำไม่เสร็จกับเชลซีซึ่งแน่นอนต่อให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในหนแรกก็ไม่ควรละเลยโอกาสที่ยื่นเข้ามาและผมเชื่อว่าลูกากูจะทำผลงานได้ดีแน่หากทุกอย่างเป็นไปตามที่เราทุกคนต้องการนะครับก็พูดชัดเจนนะครับตอนแรกมีดร็อกบาร์อยู่แล้วก็สไตล์การเล่นยังไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าตอนนี้คนละคนกันแล้วเก่งขึ้นเยอะเชลซีเลยซื้อกลับมานะครับก็ปีเตอร์เช็คเขียนบ่อยๆนะคอลัมน์นะมันจะได้เป็นเรื่องราวแบบวงใน insight อะไรพวกนี้นะครับ จากปีเตอร์เช็คนะครับมาดูกันที่กูรูของ Sky Sport ครับชาลีนิโคลัสนะครับคนนี้ ปีที่แฟรงค์ลัมพาร์ดคุมเชลซีปีแรกเขาเป็นคนฟันธงสกอร์ลงเว็บ Sky Sport แล้วไม่ค่อยให้เชลซีชนะครับแบบฟันธง10 ครั้งให้ชนะ 2-3 ครั้งนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขาอาจจะมองแบบนั้นจริงๆก็ได้นะครับก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลของเขานะครับชาลีนิโคลัสแล้วก็ล่าสุดครับออกมาวิจารณ์เรื่องของวิงแบ็กเชลซี นะชาลีนิโคลัสบอกว่าผมตั้งข้อสงสัยเรื่องเกมรับจากวิงแบ็กเชลซีนะ คือเราก็ทราบดีว่าริสเจมเนี่ยโหเล่นเกมรุกดีมากมาโกสอลอนโซก็เล่นเกมรุกดีมากเหมือนกันแต่พวกเขาก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกเมื่อต้องเปลี่ยนมาเล่นเกมรับและผมก็ว่าเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยมันดูเป็นปัญหาสำหรับพวกเขานะพอวิจารณ์มาแบบนี้ครับเว็บไซต์ตรีบูน่าไม่เห็นด้วยครับเว็บไซต์ตรีบูน่าบอกว่ามันไม่แฟร์เลยนะครับ3นัดเก็บคลีนชีทได้2นัดอันนี้คือเกมรับไม่ดีเหรอแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเกมเจอวิลล่าก็ลบคำสบประมาทโชว์เขาหน่อยแต่ริสเจมจะลงไม่ได้นะครับติดโทษแบนจากการโดนใบแดงนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะเรื่องของเกมรับก็ให้กูรูเขาวิจารณ์กันไปแต่คนที่ชื่นชมก็มีนะครับก็คือริโอเฟอร์ดินานด์ครับริโอเฟอร์ดินานด์ชมอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับเขาบอกแบบนี้ครับริโอบอกว่าคุณลองดูไปที่รูดิเกอร์สิ ก่อนหน้านี้เป็นนักเตะที่มีการถกเถียงกันเยอะมากแต่ทันทีที่โทมัสทูเคิลมาคุมเชลซี เขาเป็นกองหลังที่ดีสุดของพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งเลยบางทีอาจจะเป็นเขากับรูเบนดีอาร์สของแมนซิตี้ที่กำลังเล่นได้ดีมากในตอนนี้พวกเขาเล่นได้ดีแบบเหลือเชื่อแล้วก็ดุดันดังสัตว์ร้ายเลยล่ะผมชอบฟอร์มของรูดิเกอร์จริงๆต้องยอมรับครับในยุคทูเคิลเล่นดีจริงๆนะครับแล้วก็เชลซีนะครับจำเป็นต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของรูดิเกอร์อยู่นะครับแล้วก็ มีรายงานจากสปอร์ตวันนะครับโดยคู่หูนักข่าวคนเดิมครับก็คือ แพทริกแบเกอร์กับฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์กนะครับสปอร์ตวันเป็นสื่อเยอรมันก็พอฟังได้ไม่ได้ถึงกับแม่นเวอร์แต่ก็ไม่ได้เต้าจ๋าครับสปอร์ตวันนี่ก็ ถ้าเทียบกับอังกฤษก็ประมาณเดลี่เมลเขาบอกว่าเชลซีมีการคุยสัญญาใหม่กับรูดิเกอร์ตั้งแต่เดือนที่แล้วเพราะว่าสัญญาเหลือไม่ถึงปีแล้วก็คนที่เริ่มพูดคุยเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเอเย่นนะครับบอกเป็นน้องชายเป็นการคุยกับมารีนากรานอฟสกายาตอนนี้โอกาสยังเปิดกว้าง ถ้าไม่ได้ข้อสรุปก่อนเดือนมกราคม 2022 เชลซีมีโอกาสเสียแบบฟรีๆตามกฎบอสแมนนะครับเพราะว่า ทันทีที่ถ้าเหลือสัญญาแค่6เดือนเขามีสิทธิ์ในการเจรจากับทีมอื่นเซ็นล่วงหน้าได้เลย เชลซีไม่ได้อยากเสียออกไปนะครับอยากรั้งเอาไว้แต่ยังคุยกันไม่ลงตัวและเขาบอกว่าหนึ่งในปัจจัยที่ ถ้าจะให้รูดิเกอร์ต่อสัญญาก็คงเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับปัจจุบันเนี่ย ในแก๊งเยอรมันนะครับแวร์เนอร์ฮาแวร์ตซ์รูดิเกอร์เนี่ย รูดิเกอร์ได้น้อยสุดเลยนะครับใน3คนนี้นะครับแวร์เนอร์กับฮาแวร์ตซ์เนี่ยหลักแสนกว่าๆทั้งคู่นะแต่รูดิเกอร์เนี่ยถ้าเรายึดจากสื่อดังอ่ะเขาบอกว่าได้ประมาณ 90,000 แสนกลมแค่นี้นะครับซึ่งไม่ติดท็อป 10 ของเชลซีด้วยดังนั้นถ้าอยากให้เขาต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ต้องเพิ่มค่าเหนื่อยผมว่าอาจจะต้องเป็นระดับที่ เผลอๆ 150,000 แบบนี้เลยนะถ้าเกิดแบบอยากให้รูดิเกอร์อยู่ต่อ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าอยู่ต่อแล้วคุ้มไหมถ้าต้องยอมจ่ายสัก 130,000 140,000 150,000 เนี่ยถ้าเอาในความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับผมว่า อะไรที่มันดีอยู่แล้วอะไม่ต้องไปเปลี่ยน นะครับดีอยู่แล้วซึ่งรูดิเกอร์โอเคแหละที่ผ่านมาอาจจะมีเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ยุคทูเคิลมันเล่นดีเกือบทุกนัดจริงๆครับฟอร์ม top มากที่สำคัญอายุเพิ่ง28 29อยู่ทีต้นปีหน้า28เนี่ยผมว่าเล่นระดับ top ได้อีกอย่างน้อยๆ 3-4 ปีครับเผลอๆถ้าเกิดยืนระยะดีๆก็5ปี ผมว่าต่อเถอะครับยอมให้ค่าเหนื่อยไปเถอะดีกว่าเสียไปแล้วต้องหาคนใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีเท่ารูดิเกอร์หรือเปล่า ผมเลยค่อนข้างเชียร์ว่าต่อสัญญาเถอะนะครับสำหรับเชลซีซึ่งผมว่าทั้งบอร์ดเชลซีทั้งทูเคิลก็คงอยากต่อสัญญาเช่นกันนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไงคริสเซนเซนต่อดูแล้วค่อนข้างแน่แต่รูดิเกอร์ยัง 50-50 อยู่นะครับ พอคุยเรื่องกองหลังครับมาดูชูสกุนเด้กันบ้างดีกว่านะครับมีรายงานจาก ESPN ครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่าเจมส์โอลี่ เขาบอกว่าเชลซีเตรียมกลับมารื้อความสนใจชูสกุนเด้อีกครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเซบีย่ายอมลดค่าตัวให้อาจจะเซ็นเช็คปิดดีลทันทีในเดือนมกราคม สื่อบอกว่าตอนแรกก็เกือบตกลงกันได้นะครับแต่เซบีย่าเนี่ยโอ้โหเล่นตัวครับพอเห็นเชลซีขายซูม่าได้เลยโก่งค่าตัวเพิ่มตอนแรกก็ตกลงกันประมาณ50ล้านนั่นแหละ พอขายซูม่าได้อ้าวเกมพลิกครับบอกว่าเฮ้ยผมต้องการค่าฉีกสัญญา80ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งเชลซีไม่ยอมจ่ายเพราะมันแพงเกินไป ESPN บอกว่าเชลซีรู้สึกมึนครับแล้วก็หงุดหงิดที่เซบีย่าทำแบบนี้ส่วนตัวกุนเด้อยากมาเชลซีมากๆตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วด้วยสัญญาประมาณ 4-5 ปี และมกราคมนี้เชลซีจะกลับไปไล่ล่าแน่ซึ่งถ้าเซบีย่ายอมลดลงมาเหลือสักประมาณ50ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ก็ 42.5 ล้านปอนด์ถ้ายอมลดลงมาเชลซีเอาเลยครับ แต่ถ้ายังไม่ยอมลดก็ยังไม่เอาเดี๋ยวไปล่าใหม่ซัมเมอร์อีกทีนะครับนี่คือเรื่องของกองหลังนะครับชูสกุนเด้ไม่ได้จะมาแทนที่รูดิเกอร์นะครับแต่จะมาเป็นตัวแทนระยะยาวของเซซ่าอัสปิริกวยต้ามากกว่าส่วนเจ้าหนูเทรเวอร์ชาโลบาดูหน่วยก้านแล้วปั้นเป็นตัวแทนรูดิเกอร์ในภายภาคหน้า ตอนรูดิเกอร์อายุเยอะผมว่าก็พอได้เหมือนกันนะครับติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของกองหลังมกราคมดูแล้วงานของเรายังไม่จบนะครับ จากชูสกุนเด้ครับมาดูกันที่เรื่องของสโมสรโลกครับอันนี้ confirm อย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า Japanese Football Association นะครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับประกาศถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแล้วเมื่อวานผมเอาข่าวมาลงว่าน่าจะชัวร์แต่วันนี้คือ Official นะครับชัวร์แล้วซึ่งเมื่อวาน Daily Mail บอกว่าน่าจะเปลี่ยนไปแข่งกาตาร์แล้ววันนี้อีกหนึ่งสื่อใหญ่อย่าง Telegraph โดยนักข่าวทอมมอร์แกนครับบอกว่าก็น่าจะเป็นกาตาร์จริงๆสาเหตุที่เป็นกาตาร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเคยมีประสบการณ์จัดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวปี 2022 จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วย ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสในการทดสอบความพร้อมก่อนเป็นเจ้าภาพบอลโลกก็ได้ แต่ที่แน่ๆเทเลกราฟบอกว่าถ้าแข่งที่กาตาร์ช่วยเชลซีได้เยอะในเรื่องของการเดินทางครับเพราะว่าถ้าบินไปแข่งที่กาตาร์ใกล้กว่าบินไปแข่งที่ญี่ปุ่นประมาณ 1,600 ไมล์ ไกลมากครับไกลมากนะครับเยอะมากนะครับส่วนต่าง 1,600 ไมล์ส่วนเหตุผลที่ญี่ปุ่นจัดไม่ได้เพราะโควิดครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่นขยายเวลาภาวะฉุกเฉินออกไปในหลายพื้นที่ของประเทศเพื่อที่จะปราบเชื้อระลอกใหม่ซึ่งแถลงการของฟีฟ่ายังไม่ได้บอก confirm นะครับว่ากาตาร์ชัวร์หรือเปล่าแต่บรรดาสื่อดังก็บอกแล้วว่าไม่น่าพลาดนะครับก็ถ้าใครอยากไปดูก็พวกเกี่ยวกับกฎระเบียบพวกเกี่ยวกับวัคซีนตัวไหนเข้าประเทศได้บ้างเนี่ยไปดูคลิปสรุปข่าวเมื่อวานผมสรุปให้ดูไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเกี่ยวกับการเดินทางเข้ากาตาร์นะครับเผื่อใครอยากไปดูช่วงปลายปีนี้สำหรับศึกสโมสรโลกส่วนถ้าเกิดใครอยากไปดูที่อังกฤษนะครับก็ผมรอลุ้นเรื่องโซนอยู่นะครับคือตอนนี้ประเทศของเราอยู่โซนแดงของอังกฤษถ้าเกิดปรับไปเป็นโซนเหลืองเมื่อไหร่ก็น่าจะเข้าประเทศได้แต่เป็นโซนแดงก็ต้องกักตัวอย่างเดียวถ้าเป็นโซนเหลืองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอาจจะมีความคิดเรื่องทำทัวร์นะครับปิดท้ายกันที่เรื่องฮาๆนะครับเบนชิลเวลนะครับลง IG Story เป็นจังหวะที่ ติโมไวเนอร์กำลังแกล้งไคฮาเวสนะครับไปดูกันดีกว่านี่ครับ แวร์เนอร์แอบอยู่นะแล้วชิลเวลถ่าย สักพักครับ ฮาแวร์ตซ์มาแกล้งตกใจ แล้วดูแวร์เนอร์หน้าตามันยิ้มสะใจมากฮาแวร์ตซ์ก็แบบโอ้โหหันหลังเลยครับแล้วดูหน้าฮาแวร์ตซ์ดิ หน้ายังเหวออ่ะเผื่อใครดูไม่ทันอันนี้ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์ครับเพราะว่านักเตะถ่ายกันเองลง IG ครับดูครับ ดู นี่ แล้วพอเข้าไปแล้วนี่สะดุ้งตกใจ เกรียนกันจัดๆแล้วผมว่าฮาแวร์ตซ์ก็แบบโอ้ยพวกมึงเล่นอะไรกันแล้วดูอีโมจิครับอีโมจิที่เบนชิเวลใส่ให้ใครฮาแวร์ตซ์ โคตรฮานะอังกฤษกับเยอรมันร่วมมือกันแกล้งเยอรมันอีกคนหนึ่ง <laughs> ฮาดีอันนี้คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับ JIB นะครับสั่งซื้อได้ที่ jib.co.th สั่งปุ๊บส่งปั๊บการันตีคุณภาพเช่นเดียวกับยาถ่าย 123 กระเบนเหน็บแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับยาทอดจำทองแก้กรดไหลย้อนไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับพวกช่องทางโซเชียลผมใส่เอาไว้ใน description ของคลิปด้านล่างแล้วนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันแล้วก็ เดี๋ยวผมประกาศในเพจอีกทีนึงว่าสรุปข่าวเช้าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าถ้าไม่มีผมก็อาจจะมาไลฟ์ปรีวิวเจอวิลล่าคืนนี้เลยก็ได้เดี๋ยวมารอ confirm อีกทีเดี๋ยวผมจะแจ้งลงทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน Community YouTube ให้ชมกันนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย